สุนัขที่เหมาะสมกับคน introvert สุนัขเหมาะสำหรับคนที่เป็น introvert นะครับก็ชอบอยู่คนเดียวก็ควรที่จะเลือกน้องหมาที่มันไม่มีความกระตือรือร้นอะไรมาก หรือว่าชอบอยู่คนเดียวนะครับหรือว่าสันโดษอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีสุนัขที่หลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกอยู่หลายสายพันธุ์นะครับถ้าเป็นพันธุ์ไทยเราก็จะเป็นพวกในกลุ่มของเป็นไทยหลังอานเป็นไทยผสมพันธุ์บางแก้วนิสัยของบางแก้วครับเป็นสุนัขที่รักนายเดียวไม่ชอบยุ่งสุงสิงกับบุคคลอื่นทั่วๆไปนะชอบอยู่กับเจ้านายไม่ค่อยรับคนอื่นตัวนี้เหมาะสมมากกับสุนัขพันธุ์บางแก้วเราเลี้ยงไว้ต้องดูเผื่อคนข้างนอกนิดนึงว่าอาจจะต้องควบคุมเรื่องความดุให้ได้ที่อยู่กับเราส่วนของพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายสายพันธุ์อย่างเช่นพันธุ์ชิบะอินุนะครับก็จะเป็นอยู่ในลักษณะของสุนัขพันธุ์กลางๆก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็นิสัยโดยรวมของชิบะก็คล้ายๆบางแก้วอ่ะเหมือนบางแก้วเมืองไทยแต่มันความดุเขาไม่ถึงกับบางแก้วนะครับ ด้วยชอบสันโดษอ่ะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนแปลกหน้าชอบอยู่กับเจ้าของนะครับไม่ชอบไปมีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่นะครับกลุ่มของ Cavalier King Charles Spaniel นี่ก็เขาไม่ได้มีความกระตือรือร้นอะไรสูงชิสุเนี่ยก็จะเป็น สุนัขที่ชอบอยู่นิ่งๆนะครับไม่ต้องมากระตือรือร้นไม่จะไปวิ่งกระโดดกระโจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะสำหรับคนเลี้ยงแบบนี้เหมือนกันอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ น้องโบบัวเป็นสุนัขทางต่างประเทศนะครับที่ breed ขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้คนก็เริ่มนิยมด้วยสุนัขเป็นกลุ่มของมาสติฟอุปนิสัยโดยรวมก็ไม่ได้กระตือรือร้นอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็เป็นสุนัขที่นิ่งๆด้วยหน้าตาเขานิ่งอยู่แล้วเป็นสุนัขขนสั้นนะครับแต่ว่าเป็นขนาดใจแอนนะครับถ้าเกิดเราจะเลี้ยงเราก็อาจจะต้องดูว่าเราสามารถควบคุมเขาได้ระดับไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบ private เนี่ยครับเขาก็อาจจะสามารถปกป้องเราได้ด้วยเหมือนกัน